ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ซ่อมพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับน้องๆวันนี้นะครับน้องพี่ก็จะมาสอนรับตัวละครฟรีๆนะครับน้องๆที่สายฟรีจะได้ทุกคนแน่นอนนะครับน้องกิจกรรมตัวนี้นะครับน้องๆอัปเดตเข้ามาแน่นอน 100% นะครับเนาะ GM ได้ยืนยันเข้ามาแล้วนะครับน้องๆแล้วก็วันนี้นะครับน้องๆพี่บอกเลยนะครับเนาะพี่จะมาเฉลยคำตอบด้วยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากได้ของฟรีๆนะครับเนาะตอบคำถามเอาของฟรีๆนะครับน้องๆวันนี้นะครับเนาะพี่ก็เลยแบบว่าจะมาเฉลยคำตอบด้วยนะครับเนาะเราก็จะมาสอนรับตัวละครฟรีๆด้วยนะครับน้องๆมีทุกตัวเลยนะครับเนาะวันนี้นะครับน้องๆพี่บอกเลยนะครับเนาะพี่ดีใจแทนสายฟรีเลยด้วยซ้ำนะครับน้องๆเพราะว่าสายฟรีนะครับเนาะจะได้ตัวละครฟรีๆนะครับที่แบบว่าสามารถรับได้ยกเซิร์ฟรับได้ทุกคนเลยนะครับน้องๆก็จะประมาณเลยนะครับเนาะแล้วก็กิจกรรมตัวนี้นะครับน้องๆก็ใกล้จะอัปเดตเข้ามาด้วยนะครับเนาะอีกไม่กี่วันข้างหน้าด้วยนะครับน้องๆแต่ก่อนที่จะไปรับของฟรีๆนะครับเนาะวันนี้นะครับน้องๆพี่มีกิจกรรมดีๆมาให้เล่นนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากได้เพชรจากพี่อยากได้ตัวละครจากพี่นะครับน้องๆก็คือเข้ามาดูคลิปนี้แล้วนะครับน้องๆก็กดไลค์กดแชร์ได้เลยนะครับเนาะแล้วก็อย่าลืมทิ้ง UID หรือว่าชื่อเฟซตัวเองได้เลยนะครับน้องๆทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์เลยนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะไปอ่านแล้วก็ถ้าคนไหนนะครับน้องๆที่แบบว่าคอมเมนต์แล้วก็ทำถูกกติกานะครับเนาะพี่จะเติมเพชรให้เลยนะครับน้องๆแล้วก็คลิปนี้นะครับน้องๆถ้ามีคนดูถึง 15,000 คนดูนะครับเนาะก็รับเพชรจากพี่ไปได้เลยนะครับน้องๆก็เป็นบัตร Garena มูลค่า 200 บาทกับตัวละครเอล็อกอีก 1 ตัวนะครับน้องๆนี่เลยนะครับเนาะก็รับกันได้ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับน้องๆมาน้องๆมาเข้ากิจกรรมกันเลยดีกว่านะครับเนาะก็อย่างที่พี่บอกเลยนะครับน้องๆว่าทุกคนจะได้ตัวละครฟรีๆนะครับเนาะนี่เลยนะครับน้องๆก็เป็นกิจกรรมตัวนี้เลยนะครับเนาะกิจกรรมตัวนี้นะครับน้องๆจะสามารถเล่นได้วันที่ 24 เดือนนี้นะครับน้องๆก็คือแบบว่าวันที่ 24 เดือนนี้นะครับเนาะทุกคนจะได้ตัวละครฟรีๆนะครับน้องๆก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะนี่เลยนะครับน้องๆเราสามารถเลือกได้ 1 ตัวนะครับเนาะสำหรับตัวละครนี่เองนะครับน้องๆก็ถือว่าสายฟรีนะครับน้องๆมีเฮแน่นอนนะครับเนาะสำหรับเดือนนี้นะครับน้องๆเพราะว่าทุกคนจะได้ตัวละครฟรีๆนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับน้องๆตัวละครนะครับเนาะมีทุกตัวจริงๆนะครับน้องๆใครอยากได้หมอคงก็มีนะครับเนาะฮายาโตะก็มีนะครับน้องโมโคก็มีนะครับเนาะมีทุกตัวจริงๆนะครับน้องยกเว้นนะครับเนาะตัวละครเอล็อกนะครับน้องแล้วก็ตัวละครโคโน่นั่นเองนะครับเนาะที่แบบว่าไม่มีแจกนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากได้ตัวละครฟรีๆอยากได้ตัวละครถาวรนะครับน้องๆก็คือวันที่ 24 เดือนนี้นะครับน้องอีกไม่นานนะครับน้องๆก็น่าจะเป็นวันอาทิตย์นะครับเนาะหรือว่าวันจันทร์นั่นเองนะครับน้องๆก็น่าจะได้รับกันทุกคนแล้วนะครับเนาะสำหรับตัวละครแบบนี้นะครับน้องๆก็คืออีกไม่กี่วันข้างหน้านะครับน้องก็น่าจะได้รับกันแล้วนะครับน้องๆก็อดใจรออีกนิดนึงนะครับเนาะสำหรับตัวละครฟรีๆนะครับน้องๆเพราะว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานั่นเองนะครับน้องๆแล้วก็ในส่วนต่อมานะครับน้องๆก็คือวันนี้นะครับเนาะมีกิจกรรมอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับน้องๆก็เป็นการตอบคำถามนะครับเนาะก็เกี่ยวกับกิจกรรมตัวนี้เลยนะครับน้องๆก็คือเป็นการแข่งขันโปรลีกนั่นเองนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่า อยากได้บัตรกรอย่อนะครับเนาะบัตร EVO นะครับน้องๆก็จะมีบัตรเปลี่ยนชื่อเยอะแยะมากมายเลยนะครับน้องๆก็อย่างที่พี่บอกเลยนะครับเนาะแต่ก่อนที่เราจะไปรับนะครับน้องๆก็คือวันเสาร์ที่จะมาถึงนะครับเนาะน้องๆสามารถเข้าไปดูร่วมกันได้นะครับน้องๆก็ถ้าดูครบ 300,000 คนนะครับเนาะก็รับไปเลยทางด้านของ skin ปืน AUG นะครับน้องๆที่แบบว่ารับได้ทุกคนรับได้ยกเซิร์ฟเลยนะครับเนาะแต่ถ้าดูครบ 100,000 คนนะครับน้องๆก็รับไปเลยบัตรเพชร3ใบนั่นเองนะครับน้องๆแล้วก็ 200,000 คนนะครับเนาะก็รับไปเลยก็เป็นทางด้านของชุดผู้หญิงนั่นเองนะครับน้องๆก็จะประมาณเลยนะครับเนาะสำหรับกิจกรรมวันเสาร์ด้วยนะครับน้องๆก็เป็นสัปดาห์นี้เลยนะครับเนาะแล้วก็อย่างที่พี่บอกเลยนะครับน้องๆกิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะก็เพิ่งอัปเดตเข้ามาเลยนะครับน้องๆแล้วก็วันนี้นะครับเนาะพี่ก็เลยแบบว่าจะมาเฉลยคำตอบเลยนะครับน้องๆว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะตอบได้ยังไงนะครับน้องๆแล้วก็วันนี้นะครับเนาะเป็นคำตอบตัวไหนนั่นเองนะครับน้องๆนี่เลยนะครับเนาะเมื่อเราคลิกเข้ามานะครับน้องๆก็จะเป็นแบบนี้นะครับเนาะก็คือการเล่นนะครับน้องๆก็ง่ายๆนะครับเนาะก็คือ login เข้ามาก็รับไปเลย1คะแนนนะครับน้องๆแล้วก็ตอบคำถามถูกนะครับน้องๆก็รับไปเลยอีก1คะแนนนะครับเนาะแล้วก็อันสุดท้ายนะครับน้องๆก็ลงไปเล่นในโหมดตัวนี้นะครับน้องๆก็รับไปอีก1คะแนนนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับน้องๆส่วนของขวัญนะครับเนาะก็มีเยอะแยะมากมายเลยนะครับน้องๆก็มีทั้งบัตรกรย่อนะครับเนาะบัตรปื้นนะครับน้องๆบัตรสร้างห้องนะครับน้องๆแล้วก็จะมีทางด้านของบัตรเพชรด้วยนะครับน้องๆแล้วก็บัตร EVO ด้วยแล้วก็บัตรเปลี่ยนชื่อเลยนะครับน้องๆก็จะประมาณเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากใส่ชื่อแคนนะครับเนาะหรือว่าไม่มีบัตรเปลี่ยนชื่อนะครับน้องๆกิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะเพียงแต่เราตอบคำถามถูกนะครับน้องๆก็รับของฟรีๆไปเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆแล้วก็วันนี้นะครับเนาะพี่ก็จะมาเฉลยด้วยนะครับน้องๆแล้วก็ทุกวันนะครับน้องๆพี่ก็จะมาเฉลยเหมือนกันนะครับเนาะว่าคำตอบแต่ละวันนะครับน้องๆมีอะไรบ้างนะครับเนาะก็สามารถเข้ามาดูคลิปพี่ได้เลยนะครับเนาะวันนี้นะครับน้องๆเดี๋ยวพี่จะมาเฉลยแล้วกันนะครับเนาะว่าคำตอบตัวไหนนะครับเนาะคำถามถามแบบไหนนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆเดี๋ยวพี่จะตอบให้เลยแล้วกันนะครับเนาะก็อย่างที่พี่บอกเลยนะครับน้องๆว่าถ้าคนไหนอยากเล่นนะครับเนาะเข้ามาแล้วนะครับน้องๆแล้วก็มาตอบคำถามได้เลยนะครับส่วนการตอบคำถามนะครับน้องๆก็อยู่ซ้ายล่างเลยนะครับเนาะก็จะเป็นการตอบคำถามนะครับน้องๆก็เมื่อคลิกเข้ามานะครับน้องๆเขาจะถามนะครับเนาะการแข่งขันรอบ final นะครับน้องๆเป็นรูปแบบไหนนะครับเนาะก็คือข้อแรกนะครับน้องๆก็เป็นออฟไลน์นะครับเนาะข้อที่2นะครับน้องๆก็เป็นออนไลน์นะครับเนาะแน่นอนอยู่แล้วนะครับน้องๆก็คือการแข่งขันนะครับเนาะเป็นแบบออนไลน์นะครับน้องๆเพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงโควิดด้วยนะครับเนาะการแข่งขันนะครับน้องๆก็คือเป็นแบบออนไลน์เลยนะครับน้องๆก็ตอบไปได้เลยนะครับเนาะก็เป็นข้อที่2นะครับน้องๆก็เป็นแบบออนไลน์นะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าตอบไปแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับน้องๆก็คือใครที่ยังไม่ได้ตอบนะครับเนาะตอบตามพี่ได้เลยนะครับน้องๆก็คือนี่เลยนะครับเนาะถูก 100% แน่นอนนะครับน้องๆก็เป็นแบบออนไลน์นะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากตอบคำถามถูกนะครับเนาะเข้ามาดูคลิปพี่แล้วนะครับน้องๆก็คือฝากกดติดตามหน่อยละกันนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะมาเฉลยทุกวันละกันนะครับเนาะว่าคำตอบทุกวันนะครับเป็นแบบไหนนะครับเนาะตอบได้ทุกวันแน่นอนนะครับน้องๆถูก 100% แน่นอนนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆก็ฝากกันด้วยละกันสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากได้ของฟรีๆอยากได้ บัตรเปลี่ยนชื่อฟรีๆนะครับเนาะบัตร EVO ฟรีๆนะครับน้องๆเมื่อเราตอบสำเร็จแล้วนะครับเนาะเมื่อเรามีคะแนนแล้วนะครับน้องๆเราก็มาสามารถรับตรงนี้ได้เลยนะครับเนาะแต่ของพี่ไม่รู้เป็นอะไรนะครับน้องๆมันไม่สามารถรับได้นะครับเนาะทั้งที่แบบว่ามันขึ้นให้มารับแล้วนะครับน้องๆมันขึ้นให้รับได้แล้วนะครับเนาะแต่ของพี่รับไม่ได้นะครับน้องๆก็จะประมาณเลยนะครับน้องๆเดี๋ยวพี่ค่อยมารับทีหลังแล้วกันนะครับเนาะแล้วก็วันนี้นะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากได้นะครับน้องๆก็คือเป็นทางด้านของ skin ปืนนะครับเนาะฟาร์มาร์ตัวนี้เลยนะครับน้องๆก็เป็นลายการ์ตูนตัวนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่อยากได้นะครับน้องๆก็คือลงไปเล่นในเกมนะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นโหมดอะไรก็ได้นะครับน้องๆโหมด rank ก็ได้นะครับเนาะโหมดธรรมดาก็ได้นะครับน้องๆก็คือลงไปเล่นในเกมให้ครบ90นาทีนะครับเนาะก็รับไปเลยนะครับน้องๆแล้วก็ login เข้ามานะครับน้องๆก็รับไปเลยนะครับเนาะ1กล่องแบบฟรีๆเลยนะครับน้องๆเราก็ลงเล่น30นาทีเราก็ได้นะครับเนาะลงเล่น60นาทีเราก็ได้แล้วก็90นาทีนะครับน้องๆเราก็ได้นะครับเนาะ skin ปืนตัวนี้นะครับน้องๆสามารถรับได้วันเดียวเท่านั้นนะครับเนาะแล้วก็วันถัดไปนะครับน้องๆจะเป็น skin ปืนตัวใหม่นะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะก็ถือว่าช่วงนี้นะครับเนาะสายฟรีนะครับน้องๆพี่บอกเลยนะครับเนาะรับของฟรีเยอะมากนะครับเนาะแล้วก็สายเติมนะครับน้องๆก็สามารถรับได้เหมือนกันนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับน้องๆแล้วก็ skin ปืนฟาร์มาตัวนี้นะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับน้องๆว่ามีลุ้นถาวรแน่นอนนะครับเนาะในนี้มีถาวรด้วยนะครับน้องๆกับ skin ปืนตัวนี้นะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากได้ skin ปืนฟาร์มาถาวรนะครับน้องๆก็คือเข้าไปเล่นเกมนะครับเนาะให้ครบ90นาทีนะครับน้องๆก็สามารถมารับตรงนี้ได้เลยนะครับเนาะวันหนึ่งนะครับน้องๆเราสามารถรับได้10กล่องนะครับน้องๆก็ถือว่านานๆทีนะครับน้องๆ GM จะใจดีเอากล่องปืนมาแจกแบบนี้นะครับน้องน้องๆก็รีบเล่นกันนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากได้ skin ปืนฟรีๆนะครับเนาะอยากได้ skin ปืนถาวรนะครับน้องๆพี่บอกเลยนะครับเนาะว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับน้องๆตอบโจทย์แน่นอนนะครับน้องๆก็ถือว่าหลายๆคนก็ยังไม่รู้ในส่วนนี้นะครับเนาะเพราะว่าบางคนก็เพิ่งสร้างรหัสใหม่นะครับเนาะเพิ่งสมัคร ID ตัวใหม่นั่นเองนะครับน้องๆใครที่รู้ไปแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับเนาะก็สามารถลงไปเล่นในเกมแล้วก็มารับตรงนี้ได้เลยสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่ารู้ไปแล้วนั่นเองนะครับน้องๆส่วนกิจกรรมที่อัปเดตเข้ามานะครับน้องๆก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากเล่นกิจกรรมตัวไหนนะครับเนาะอยากได้ตัวละครถาวรนะครับน้องๆพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าวันที่ 24 นะครับสามารถเข้ามารับกันได้เลยนะครับเนาะส่วนคลิปวันนี้นะครับน้องๆก็หมดเพียงเท่านี้นะครับเนาะแล้วก็อย่าลืมนะครับน้องๆอย่างที่พี่บอกเลยนะครับเนาะถ้าคลิปนี้นะครับมียอดวิวดูเยอะนะครับน้องๆก็เอาไปเลยนะครับเนาะเพชรมูลค่า 510 เพชรนะครับน้องๆแล้วก็ตัวละครเอหลอกอีก1ตัวนะครับเนาะแต่ถ้าไม่อยากได้ตัวละครเอหลอกนะครับน้องๆพี่ก็สามารถเปลี่ยนให้ได้นะครับน้องๆก็จะประมาณเลยนะครับเนาะแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่เป็น FC คนใหม่นะครับเนาะเข้ามาดูคลิปพี่แล้วอยากได้อะไรขอได้เลยนะครับน้องๆไม่ว่าจะเป็น FC คนใหม่หรือว่าคนเก่านะครับเนาะก็ขอได้เลยนะครับน้องๆทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์เลยนะครับเนาะพี่อ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนที่เป็น FC คนใหม่นะครับเนาะเข้ามาดูคลิปพี่แล้วนะครับน้องๆก็กดไลค์กดแชร์ได้เลยนะครับเนาะแล้วก็ อย่าลืมกดติดตามนะครับน้องๆที่สำคัญนะครับเนาะอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับเนาะเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพี่ที่พี่อัพลงไปนั่นเองนะครับน้องๆก็ถือว่าหลายๆคนเข้ามาดูแล้วนะครับเนาะยังไม่ได้กดติดตามยังไม่ได้กดกระดิ่งนั่นเองนะครับน้องๆวันนี้นะครับเนาะพี่ก็ฝากหน่อยละกันนะครับน้องๆกดให้พี่ด้วยละกันนะครับเนาะแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากสนับสนุนพี่นะครับน้องๆก็คือไม่ต้องเสียตังค์ donate หรือว่าไม่ต้องเสียเงินเลยนะครับน้องๆก็คือเข้ามาดูคลิปพี่แล้วนะครับเนาะดูคลิปพี่ให้จบนะครับน้องๆแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับเนาะเพียงเท่านี้นะครับน้องๆก็เป็นการสนับสนุนพี่เต็มที่แล้วนะครับน้องๆสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับเนาะไว้เจอกันใหม่คลิปวันพรุ่งนี้ละกันนะครับน้องๆบ๊ายบาย